สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกคนที่มีจิตใจการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ออกต่อนกครับ สิมาเอานกต่อตัวใหม่ครับ เมือ นกพ่อเฒ่า อายุก็ได้หลายปีแล้วนี่ 4-5 ปี นกต่อ มาขอแบ่งนำเพิ่น จะเอามาหลิ้นบัดนี้ นกต่อผมมีตัวเดียวครับ มีแต่นกฝึก ตัวนี้กุกเดียวเด้อครับเด้อ คารมกันหนาพอใช้ได้อยู่ซาฟัง เดี๋ยวสิขอเอาเมือไว้เถียงไปหลิ้นให้พี่ให้น้องให้อาจารย์เบิ่ง ผู้ใดมักสนใจผมก็สิแบ่งต่อครับ ไปเบิ่งอยู่ป่าพุ้นละครับ คารมเป็นอะไรก็ได้ เบิ่งตัวตนมันนะครับเด้อ อยู่นำเพิ่น ตอนนี้ตอนอยู่นำเพิ่นนะครับ นก 4-5 ปีเลยนก นกพอดีหลิ้นครับ เสียงกลางครับตัวนี้ หน้าตา สนับปงสนับปีก ต่อได้หลายแล้วครับตัวนี้ ต่อได้ 30-40 ตัวแล้วนะมานกตัวนี้ ขอแบ่งนำเพิ่นมาหลิ้น นกกุกเดียวครับ บางเทื่อก็อยากโยนคู่ ปานนกมาเล นกป่าลอยเด้อครับเด้อ บ่แม่นนกมาเลเด้ อายุ 4 ปีเศษๆ แล้วครับนี่ มื้อนี้สิได้ทำการเอาเมือบ้านแล้ว แบ่งปันนำเพิ่นมาหลิ้น ก็ผมมีนกต่อตัวเดียว ฮอดยามนี้อยากหลิ้นนกเพนียดแล้วครับบัดนี้ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ นกเพิ่นก็มีหลายอยู่เด้อครับเด้อ โอ้ ตัวหนึ่ง ตัวนั้นเป็นนกหากก็ได้เมื่อเกี่ยวเข้า เข้าดอเนี่ยนะ เบิ่ง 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 ส่วนตัวนี้ก็สองกุ๊กตัวนี้ นกก็คือว่าได้นี่นะ อายุก็ได้แล้วครับ แต่ยังต่อยังบ่ได้หลายตัว เดี๋ยวมันโตสองตัวนี่ อันนี้ก็ได้ สองกุ๊ก เสียงก็จะประมาณนี้แหละ เสียงกลางขึ้น ให้ฟังเสียงก่อน เสียงขันโยน นกก็บ่เคยถ่ายรูปเด้ออาจารย์เด้อ โอ้ ตัวหนึ่งลี้อยู่ส้นเฮือนพู้นตัวหนึ่ง เสียงกลางคือกันตัวนั้นก็ได้ เป็นนกต่อคือกันครับนะ ผมจะเอาไปหลิ้นจนหมดแหละนกอยู่นี่ นกพ่อเฒ่า นกเขาสวาก็พอมีอยู่ ตัวนี้ก็นกต่อหลักอีกตัวหนึ่งครับนี่ เสียงกลางคือกันตัวนี้ นกต่อก็มีหนึ่ง นกเขาก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้าตัว นกพ่อเฒ่าก็ได้ โตสิเอาก็โตนี้แหละ สิเอามาหลิ้น อันนี้กุกเดียว ผมมักนกกุกเดียว สองกุกก็มักอยู่ครับ มันคารมจัดจวาดก็ได้ ตัวสองกุกทางหลังน่ะสิมี บางเทื่อก็มีคู่อ้างนำครับ อ้างหลง ตัวนะ เบิ่งตัวตน นกตัวใหญ่เด้อ บ้านผมบ่มีตัวน้อยนะครับเด้อ ตัวนี้สิเอาเมือบ้านครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิออกไปลองกันเลยครับตัวนี้ บ่ได้ออกต่อมื้อนี้ การเฮ็ดเวียกมื้อนี้มาซอยเพิ่นมัดบักถั่วครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งงานมามัดบักถั่วมื้อนี้ โอ้ย มัดผู้เดียว พากันไปโรงพยาบาล นกหนู ให้เบิ่งโดยรวม โดยรวม ภาพโดยรวม โดยรวมนกในเถียง ประมาณนี้แหละ ขอแบ่งแล้วตัวนี้ นั้นนกไม้อะนะ หากะได้มื้อนั้น แวบๆ แต่เก่าหลายเด้อครับ เพิ่นเลี้ยงนก เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาเด้ เพิ่นเฮ็ดสวนคือกันกับผม ก็เลยแบ่งปันไปหลิ้นครับ บางเทื่อมีพี่น้องอาจารย์มัก ผมสิพยายามเอาออกมา เอาออกไปคู่โตอะไรนี่ไปให้เบิ่ง บางเทื่ออาจารย์อยากได้นำ เอา ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวไปพบกันอยู่เถียงครับ เมือฮอดเถียงแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิออกหมายให้เบิ่งแล้วครับตัวนี้ โอเคครับผม เอา มาฮอดเถียงแล้วครับบัดนี้ มาฮอดที่ฮอดทางแล้ว มาเบิ่งตัวตนกันได้ครับเด้อ นำเข้ามาใหม่แล้วครับตัวนี้ มาแต่เถียง มาแต่เฮือนพ่อเฒ่านกตัวนี้ เสียงกลางครับ เบิ่งนกอายุก็ 4 ปีปลายแล้ว นกต่อหลักเพิ่นตัวหนึ่งเลยครับตัวนี้ เบิ่งลายสนับปีกแน่นๆ ครับ เบิ่งเสือหลังเซต เบิ่งตัวตนเด้ออาจารย์เด้อ นี่ รับเข้ามาใหม่ครับตัวนี้ เพิ่นบ่มีเวลาหลิ้น ผมก็เลยขอแบ่งเพิ่นมาหลิ้น เพิ่นการแต่เฮ็ดสวน งานเพิ่นหลายปานผมพู้นแหละ ผมก็ยังไคกว่าเพิ่นแน่ ผมยังปะลอดปะแลดออกไปต่อ เพิ่นสิ โอ้ย จักสิว่าแนวใด คนเวียกหลายครับ เบิ่งมาให้เบิ่งหน้าตา รูปหล่ออยู่บ่ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ นกก็ได้ มาฮอดเปลี่ยนเฮือนเปลี่ยนซานมาเด้ ตุ้มก็ห่างๆ ดอก ตุ้มก็ได้ พอได้ขังนกมอกลาวดอกผมนะ เบิ่งกินอาหาร ให้อาหารเพิ่น มีอาหาร มีน้ำ หินแห่ เพิ่นข้าวเปลือก เพิ่นกิน อาหารก็จะมีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปจดไปฟังเสียงเด้ออาจารย์เด้อ บัดนี้เด้อ มาฮอด ให้ฟังคารมสักหน่อยครับ อ๋อ กินอาหารอิ่มแล้วก็สู้ต่อ ฟังลีลา ก่อนครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ขยับปีกจิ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 กเลยอาจารย์ นกมันผอม เสียเดียวเพิ่นเลี้ยงแบบขาดๆ หายๆ อาหารเพิ่นจักหมด ไปส่องเบิ่ง ว้าย นกหมดฮอดอาหารว่ะ ลงซ้ำขยิบขยิบ แล้วเดี๋ยวได้รู้กันครับ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวถ้าผมว่างแต่เช้าสิพาไปออกป่า นกกะประมาณนี้แหละอาจารย์เอ้ย ผู้ใดเข้ามารับชมรับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีตากะเต๊าะด้วยครับ เพื่อได้เป็นเฮ็ดให้คลิปดีๆ มีสาระให้อาจารย์ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันไปเรื่อยๆ ครับ บางเทื่อมีนกดีๆ แม่นหยังมาแบ่งปันให้อาจารย์ทั้งหลายแล มื้อนี้ก็คือจะบ่มีหยังให้เบิ่งหลายๆ มื้อนี้ก็จะให้เบิ่งนกต่อตัวใหม่เข้ามาค่ายนี่แหละครับ ผมอีตากะเต๊าะ นกเขาใหญ่นครพนม ก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่ป่าเลยครับ ตัวนี้ครับ